แค่เธอยิ้มมา ทำให้ใจละลาย หยุดน่ารักได้ไหม baby เธอทำให้ฉัน crazy แต่ฉันอยากจะรู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ดาราหนุ่มแจ้งความถูกทำร้ายร่างกายโยงคลิปนางแบบโพสต์แฉถูกลวนลามก่อนเมื่อวันที่ 16 เมษายนรตอ.ชัยนรินทร์กวีพาหมรองสวสอบสวนสน.โชคชัยรับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายผู้แจ้งคือนายนภนต์ แฝพิมายอายุ 23 ปีดารานักแสดงระบุว่าหลังเข้าใช้บริการที่ร้านอาหารขณะเกิดเหตุเข้าไปพูดคุยกับนางแบบโต๊ะข้างๆแต่สายไม่ทราบชื่อที่อยู่โต๊ะเดียวกันกับนางแบบแต่แจ้งให้นายนภนต์กลับไปที่โต๊ะนายนภนต์จึงถามออกไปว่าผมทำอะไรผิดชายคนดังกล่าวจึงผลักและมีการตอบโต้กันภายหลังตนจึงวิ่งไปอยู่ภายในห้องน้ำต่อมาพนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านได้เชิญนายนภนต์ออกจากห้องน้ำมาอยู่บริเวณนอกร้านและมีชายกลุ่มเดิมที่มีปัญหาตามมาทำร้ายอีกจึงหลบไปอยู่หลังร้านแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ถ่ายภาพบาดแผลและทำใบส่งตัวให้ไปชันสูตรบาดแผลเพื่อประกอบการดำเนินคดีแล้วเบื้องต้นจากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่พบว่าเหตุเกิดเวลา 02:00 น.โดยอ้างว่าเป็นลักษณะไม่มีกิจกรรมแต่นั่งดื่มกินในช่วงเทศกาลสงกรานต์ล่าสุดเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจค้นและให้ปิดบริการ 3 วันทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีนี้มีความเชื่อมโยงกับกรณีของนางแบบโพสต์คลิปชุลมุนและมีการกล่าวอ้างว่าดาราหนุ่มชื่อเล่นชาไทยบุกเข้ามาที่โต๊ะในลักษณะมึนเมาและลวนลามฝ่ายหญิงจนทำให้เกิดเหตุกระทบกระทั่งดังกล่าวเกิดขึ้น